สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับ The God Football เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าข่าวเหมือนเดิมนะครับ ว่าวันนี้ข่าวนะครับมีข่าวไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ แล้วก็ผมจะหยิบยกประเด็นที่น่าสนใจนะครับ มาให้ท่านนะครับ ได้ติดตามรับชมรับฟังกันอย่างเช่นเคยเหมือนทุกๆวันนะครับ ก็มาดูที่ข่าวเรื่องแรกนะครับ มาดูประเด็นข่าวแรกกันนะครับสำนักข่าวเดอะซันนะครับ รายงานว่าแมนซิตี้นะครับถ้าสนใจฮาแลนด์จริงนะครับ แต่ต้องจ่ายนะครับในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน บวกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะต้องจ่ายเงินค่าเหนื่อยราวๆเนี่ยประมาณนะครับ หกแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ คิดกลมๆนะครับ ประมาณ หกแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ เพื่อดึงความสนใจจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ ตามรายงานจาก Sun Sport นะฮะ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับเป็นเป้าหมายระดับหนึ่งนะครับของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ ไม่น่าแปลกใจนะครับที่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับอายุ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ ก็เป็นความปรารถนาเบอร์หนึ่งนะครับของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเพื่อล่านะครับกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ให้เข้ามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้นะครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับเป็นกองหน้านอร์เวย์นะครับและนะครับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับกลายเป็นผู้เล่นนะครับอายุน้อยที่สุดในยุโรปนะครับในการยิงประตูที่ยิงประตูได้อย่างมากนะครับ แล้วก็มองไปถึงอนาคตเนี่ยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับจะสามารถนะครับมีอนาคตที่ดีได้นะฮะถ้ามาอยู่กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ ซึ่งเช่นกันนะครับสำหรับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับฮาแลนด์ก็มองว่านะครับเขาน่าจะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆนะครับ ออกไปหาถ้วยบ้างนะครับ ไปจับถ้วยนะครับ ไปเล่นศึกในแชมเปี้ยนลีกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็นักเตะอายุน้อยนะครับ ก็อยากที่จะไปอยู่กับทีมใหญ่ๆก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เรามาดูเรื่องที่สองนะครับ ข่าวที่สองนะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับเดอะซันนะครับยังเปิดเผยว่านะครับ ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหรือว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับก็ยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับลิโอเนลเมสซี่นะครับในขณะเดียวกันที่เขาจะเตรียมตัวคว้าฮาแลนด์อีกด้วยนะครับ สัญญาปัจจุบันของลิโอเนลเมสซี่นะครับจะหมดลงนะครับในช่วงฤดูร้อนนี้นะครับแมนซิตี้ทราบดีนะครับว่าเมสซี่นะครับซูเปอร์สตาร์นะครับชาวอาร์เจนตินนะครับวัย สามสิบสาม ปีนะครับก็ยังมีความสามารถนะครับที่จะเล่นได้อีกนะครับหนึ่งปีหรือสองปีนะครับก็ยังสามารถเอามาแล้วเอามาใช้ได้เลยนะครับ ก็ยังสนใจนะครับถ้าบาร์เซโลนานะครับเปิดทางให้ก็จะเข้าพร้อมพูดคุยทันทีนะครับถ้ามีโอกาสโอเคก็จบกันไปนะครับ มาดูข่าวต่อไปนะครับลิเวอร์พูลนะครับเตรียมปลดผู้เล่นนะครับเจ็ดคนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโอ้ข่าวนี้นะครับแฟนๆเจเกนคล็อปนะครับก็น่าจะรู้นะครับว่าตอนนี้ทีมเป็นอย่างไรนะฮะ ก็เจนเก้นคล็อปนะครับจะสร้างทีมใหม่ได้อย่างไรนะครับ คือตอนนี้นะครับเจนเก้นคล็อปได้สนใจนะครับนักเตะหลายคนนะครับเพื่อที่จะสร้างทีมใหม่ขึ้นมานะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แล้วก็ยังมีข่าวนะครับทั้งโคนาเต้นะครับคูดูคูลี่บาลี่นะฮะก็ยังหาช่องว่างนะครับ จริงๆแล้วลิเวอร์พูลนะครับจะต้องทำอย่างไรนะครับ สิ่งที่ทำได้นะครับคือผมคิดว่าต้องปล่อยนักเตะบางรายนะครับที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยู่ใน list รายชื่อการทำทีมของเจเกนคล็อปนั่นเองนะฮะ รายชื่อคร่าวๆที่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ซึ่งผมไปรวบรวมมานะครับ ที่น่าจะโดนปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้มีใครบ้างนะฮะคนแรกนะครับ ไวนาดุมนะครับมีแนวโน้มนะครับเป็นไปได้สูงมากนะครับที่ซัมเมอร์นี้นะครับไวนาดุมจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับหรือแอนฟิลด์นั่นเองนะซึ่งสัญญาของเจมี่ไวนาดุมนะครับสัญญาของชาวดัตช์มีกำหนดจะ หมดลงนะครับหลังจบฤดูกาลนี้นะครับหรือช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับรวมไปถึงนะครับโอริกี้อีกหนึ่งคนนะครับฮีโร่แชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็ ชาแดนเชคิลี่นะครับสตาร์ชาวสวิตนะครับลิเวอร์พูลเองนะครับก็ไม่น่าจะต่อสัญญากับแอร์เดียนนะครับผู้รักษาประตูจอมเก๋าอีกด้วยนะครับ ก็นี่คือข่าวของ ลิเวอร์พูลนะฮะในวันนี้นะครับแล้วก็มีข่าว gossip เชื่อมโยงกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ แต่ผมยังมองว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กับลิเวอร์พูลนะครับอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับก็ใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะครับ มาดูข่าวที่น่าสนใจอีกหนึ่งข่าวนะครับวันนี้นะครับศูนย์หน้านะครับในตำนานนะฮะศูนย์หน้าในตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกุนแองกูโรนะฮะก็ official มานานแล้วนะครับคือกุนแองกูโรนะครับได้ประกาศนะครับอำลานะครับกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับกองหน้าตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งทราบกันดีนะครับว่ากุนแองกูโรนะครับได้ประกาศแยกทางกับสโมสรเรียบร้อยและมีหลายๆทีมนะครับที่ให้ความสนใจนะครับรวมถึงบาร์เซโลนาด้วยนะครับ ทางสื่อของสเปนนะครับเรียกกันออกมาว่านะครับบาร์เซโลนานะครับใส่รายชื่อของกุนเองกูโรนะครับดาวยิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน list รายชื่อในการทำทีมในซีซั่นหน้าด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข่าวนะครับของเรานะครับที่คัดสรรกันเข้ามาให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมกันนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่ฟังมาจนจบก็ ขอบคุณนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง The God Football ของเราด้วยนะฮะ เราจะมาอัปเดตนะครับข่าวสารฟุตบอลล่าสุดให้ทุกท่านได้ชมกันเป็นประจำนะครับ ฝากด้วยฮะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ